สวัสดีครับเพื่อนๆอ่า มื้อนี้เกษตรขุนกระบี่ก็ มื้อนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วเนาะครับผม ตอนนี้ก็อยู่บ้าน ก็อัปเดตอาการก็คือตอนนี้ก็ อ่าหลังจากอ่ารักษา อาการ ติดเชื้อโควิดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วครับผม อาการตอนนี้ก็คือ มีอาการที่แบบ เหนื่อยอยู่นะครับเมื่อยเมื่อย เฮ็ดงานหยังก็มีอาการเมื่อยอยู่นะครับเพราะว่า เพิ่งออกจาก โรงพยาบาลแล้วก็ เพิ่ง เพิ่งสิหาย เพราะว่า เอ่อเชื้อมันลงปอดนะครับ ทางหมอเพิ่นก็ ถ่ายเอกซเรย์มาให้เบิ่งว่ามันลงปอด ก็เบิ่งอยู่เนาะครับว่ามันเป็นเป็นฝ้าเป็นหยังเนาะ ก็มีอาการ เมื่อยนะครับเฮ็ดงาน เฮ็ดส่ำใดส่ำหนึ่งก็เมื่อย เพิ่นว่าก็ให้พักรักษาตัวไป เอ่อ มันก็สิดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม เฮ้ย มาตำส้มตำครับผม นี่นะครับชุดเมนูมื้อนี้ครับผม เกษตรขุนกระบี่ออกจากโรงพยาบาลขอนำเสนอส้มตำ อ่าแซ่บๆครับผม นี่ครับ เครื่องปรุง นะครับนี่แหละส้มตำ แล้วก็ผมสิเติม หมูยอนะครับแล้วก็ ปูอัด นี่ครับ มี ปูดอง กระเทียมมะนาวนะครับ แล้วก็นี่แช่ไว้เพราะว่าแช่เย็นต้องแช่น้ำเนาะครับผมเป็น ไอ้ บักกอก นี่ครับ ชุดนี้ครับผม นี่ผงปรุงรส น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าแซ่บๆนัวๆน้ำปลา นี่ครับ วันนี้ผมจะใส่เป็น พริกป่นนะครับผม พอดีว่าได้ไปเขาไปตลาดพอได้ซื้อพริกสดมา นี่ครับ เมนูมื้อนี้ครับเดี๋ยวจัดให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้สากเด้อครับโอ้ สากนี่ก็สุดยอดอีหลีเนาะ <laughs> เบิ่ง ว่าเป็นหัวงูพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวดิ จัดมื้อนี้ครับ ออกมาจากโรงพยาบาลก็อยากกินตำส้มตำหลาย มาครับ นี่ครับ มื้อนี้เป็นพริกป่นนะครับผมพริกป่น เดี๋ยวมาตำมันเลยครับผม นี่นะครับ ตำแล้วแล้วก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็น ปลาร้าครับ นัวๆเลยครับผม ปูดองนะครับ ปูดอง ไข่เลยครับผม นี่ก็จะเป็นมะกอกนะครับผม กอก ต่อไปก็ มะนาวนะครับผม มะนาวหน่อยเปียงนี่ก็สิใส่ถิ่มลงไปเลยเนาะครับ นี่ครับ เพื่อความหอมพะนะเพิ่นว่า เอาถิ่มลงไป นี่ครับ ผงปรุงก็เติมลงไปแล้วเนาะครับผม เหยาะน้ำปลานิดหน่อยเพื่อความหอมนะครับ เสร็จแล้วก็ เอาหุงลงไปเนาะครับ นี่เนาะครับหลังจาก ตำเสร็จแล้วก็ เอา ปูอัดแล้วก็ หมูยอลงไปนะครับ รสเด็ดเลยครับพี่น้อง โอ้ น้ำลายไหล มาครับผมบัดนี้ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆเป็นจั่งใดหน้าตาเป็นได้กินบ่ครับเกษตรขุนกระบี่ นำเสนอเมนู ครั้งแรกเลยในรอบ หลายๆมื้อที่ผ่านมาครับผมหลังจากไปกักตัวโควิดออกมาแล้วนี่ครับ โอ้ส้มตำครับ ใส่หมูยอแล้วก็ใส่ปูอัดครับผม ส้มตำ มื้อนี้ก็มีประมาณนี้เนาะครับ เมนูเกษตรขุนกระบี่ ฝากเพื่อนๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปเด้อครับผม ขอบคุณที่ยังเป็นกำลังใจให้กันและกันอยู่เสมอนะครับ เกษตรขุนกระบี่ก็ตอนนี้อาการ อ่าถือว่าโอเคนะครับผม ต่อไปก็สิพยายามทำคลิปลงสาระ อ่านานาสาระให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ให้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อสิได้บ่อ่าลืมกันครับผม มื้อนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ